โยพบกับช่อง มาดู react กันวันนี้เรามาดู react เพลง Special พิเศษ First Single ของ Generation ที่ 1 ชื่อเพลงว่า KazeWoMatsu หรือชื่อไทยว่าความทรงจำในสายลม คือเนื้อเพลงอ่ะคือดีมาก ถ้าใครฟังสตรีมมิ่งอ่ะแล้วอ่ะเนื้อเพลงดี แต่เนี่ยรอดู MV ว่า จะเล่าอะไรทุกอย่างของรุ่นหนึ่งทั้งหมด นี่ก็ตามรุ่นหนึ่งมาตั้งแต่แรกช่วงที่แบบเดบิวต์เลย แล้วแบบโอ้โห คือ พอรู้ว่าทั้งหมดประกาศจบการศึกษาทั้งยกแก๊ง เศร้าใจ ก็เลย ครั้งสุดท้าย แล้วที่เราจะได้เห็นรุ่นหนึ่ง กันแล้ว แต่อย่างอื่นใดก็คือเรามี vlog 2 วันติดก็คือน่าจะมีวันที่ ไปดู2คอนมั้ง รอดูว่าจะเป็นยังไง แต่ ใน chapter ก็น่าจะรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นต่อไปด้วย ส่วนไอ ทุกคนขอบคุณนะคล้ายกับลีนาอาริกาโตะอ่ะใช่มันคล้ายอาริกาโตะมากเลย แต่ของลีนาอันนั้นคือเป็นแค่ vlog เล็ก ได้แค่ถ่ายแค่ vlog เล็กแต่เนี่ยเราจะไปครั้งนี้จะถ่าย vlog เยอะ แน่นอน รอดูคลิปกัน โย มา เรามาเตรียมดู MV KazeWoMatsu กันนะจ๊ะทุกคนเราจะแบบมารู้กันว่าครั้งเนี้ยจะเสียน้ำตาไหม Let's go อุ้ย ภวังค์เหรอ เรือกระดาษ17 คนยืนเรียงกันเอาคือแบบ
มันนึกไม่ออกเลยเมื่อกี้นี้ ที่ฝันไว้นั้น
เฮ้ยอย่าบอกนะคือกลับไปดูกล่องของที่ทุกคน
เกินความทรงจำ
เก็บไว้เหรอ ไอที่ตอนแฟนมิตเนี่ย
ย้อนกลับไปวันนั้น นั้นฉันแสงทอง
พี่นีน่า
วันไหนคงจะดี
มีน
ตาลงที่ตรงนี้ก็มี
สีตา
มันก็มี ฉันแค่คนเดียว
อ้าย ชูเชียงใหม่106อุ้ย
คงถึงเวลาในยามที่แสงแดดส่องและสะท้อนพื้นน้ำสีครามและเธอนั้นแล่นออกไปกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะ I can't stop
เออเมลอน
จะยังฮักนี้จากใจวันที่แยกย้ายกันไปบอกว่าจะไม่ สักเท่าใด I wanna see you again ให้เฮาได้ปะกัน ก็กำลังได้รู้ได้รู้สึกว่าอีมันก็คือฮักมันระบายที่เก็บไปเรือพักไว้
โอ้ยมาลิ
และลอยนิ่งๆในทะเล ทะเลสงบไม่มีลมพัดไว้
อุ้ย
ไม่ใช่ทำอะไรไม่ออกเลย เรื่องราวที่เธอต้อง
อ้าย น้องแคทไอดอล
เข้าไปคว้าในมือในเธอสบายดีใช่ไหม
คิดถึงฮีโร่อ่ะ
ตามเส้นทางความฝัน เราที่ตรงว่างน้ำเย็นรอมีลมที่พัดลอยมา
ไม่ เฮ้ยคิดถึงพี่ปออ่ะอ้าย โอ้โห เอ้ยก็ปิ๊งเจนเซมอยู่ด้วยนี่เพลงนี้2565ป่ะ ใช่ด้วย นั่นแหละ น่าจะเพิ่งถ่ายเพิ่งกลับไปถ่ายกันแน่คือแบบไปอยู่จุดที่แบบ คือทุกคนอ่ะไปอยู่ด้วยกันอ่ะ เออมาละลาย โอ้ ชุด center ทุกคนเลยนี่ เออพี่ออน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนน้องๆน่ารักไหมคะ เราเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอยากรู้จักน้องๆแล้ว เราจะให้น้องๆมาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
25 คนที่
หนูพี่ออมมา ใกล้เข้ามาแล้วนะ I can't stop loving you จะหยุดฮักนี้จะได้ วันที่แยกย้ายกันไปบอกว่าจะมาสักเท่าใด I wanna see you again ให้เราได้ปะกันเรากำลังได้รู้ได้รู้สึกว่าอีมันก็คือฮัก
โหเรือ โอ้ไม่ ไม่มันไม่ใช่แค่ฝันมันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริง ที่ทุกคนแยกย้ายกันอ่ะ เหมือนฉากของลีน่ามากเลยอะที่แบบคือตื่นมาแล้วแบบ โอ้ยทุกคนต้องแยกย้ายอะ อืมสีตา
คือทำหน้าแบบงง งง
คือย้อนกลับไปวันแรกที่เดบิวต์เหรอ
ดูมือ
ทำไมอ่ะทำไมต้องทำลายแบบนี้ด้วยคือแบบ คือทุกคนอ่ะตื่นจากความฝันใช่ป่ะคือทุกคนแบบโอ๊ย
เออเออ
โอ๊ยทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ เอออะไรอ่ะ ว้าวแซ่บมาก
อุ้ยน้องพันธุ์
สั่งของกิน
คันนิ้งเหรอ
โตแล้วอ่ะโตแล้ว โอ้โหเกลล่าตั้งแต่ โอ้ ดีเลยอ่ะ
พี่หน้า น้องพิมพ์
อัน
แองเจิลเอ้ย
โอ้ อ๋อเจเจ
อันนี้คันนิ้งเอ้ยแต่เมื่อกี้ใครอ่ะ แชมพู อุ้ยกลับไปย้อนแบบเชียงใหม่106เลยนะน่ะเอาสีตามาปิดท้ายอ่ะ คือ MV อ่ะมันเล่าทุกอย่างคือมันเล่าทุกอย่างจริงแล้วแบบมันเล่าตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิล ซากุระ แล้วแบบ คือมันพูดอย่างนี้อ่ะ คือเหมือน ตัวผู้กำกับเขาจะเล่า MV ว่า เนี่ยมันคือความฝันของปิ๊งมันคือความฝัน ที่ฝันว่าได้เจอทุกคนที่ เป็น CGM ทั้งหมดแล้วแบบมาเดบิวต์ด้วยกันมาทำความฝันด้วยกันแต่แบบ ไม่ชอบมันสุดท้ายเลยคือแบบ นาฬิกาปลุก คือปลุกให้ทุกคนปลุกให้ปิงตื่นขึ้นมาเพื่อตื่นจากความฝันว่าความฝันนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ทำไมคนทำ MV ก็แบบอาย แต่ก็ เหมือนเล่าว่าทุกคนแบบ จากหลังจากกับทุกคนเป็นไอดอลหมดใช่ปะทุกคนกลับไปใช้ชีวิตปกติตามทุกคนอยากจะทำหมดเลยอะ MV นี้แบบดีเล่า story ดี มีบางซีนนึกว่าถ่ายก่อน นึกว่าเป็นช่วงที่ถ่ายก่อนแล้วอะแต่แบบที่จริงแล้วอะคือเขากลับไปถ่ายทีหลังโดยแต่ละชุดเลยอะ ทั้งซังเซ เมลอน เชียงใหม่ มาเอะ ก็ว่าอยู่ทำไมชุดซีนมาเอะมันน่าจะไม่ใช่ มันน่าจะไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้น น่าจะแบบไปย้อนถ่ายกันนะ แต่ละที่แต่แบบ โอ๊ยมันร้องไห้คือ ภาวนาได้ไหมวันนั้นอะถ้าวันที่ปิดคอนเสิร์ตจริงอะรวมตัวทั้งหมด 25 คนกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม ภาวนากลับมาทั้งหมด 25 คน ทั้งปีโป้ ปริมาเจดา พี่ออม พี่ฟอร์ลีนะ น้องมิว นิชา น้องมิวนิชานี่น่าจะเป็นไปไม่ได้ ไม่รู้ว่าใครสามารถติดต่อได้หรือเปล่าแต่ ถ้ากลับมาทั้งหมด 25 คนแล้วมาอยู่ในจุดที่วันที่ตัวเองเดบิวต์กันอะคือแบบ น้ำตาแตกเลยอะคือตอนนี้ก็คือแบบ ขนาดเนื้อเพลงอะนั่งฟังตอนกลางคืนตอนแบบเที่ยงคืนเนี่ยที่มาที่ลงปุ๊บฟัง มันรู้สึกว่าแบบไม่เนื้อเพลงคือเอา กินใจคน ดูจริงๆว่ะ กินใจคนฟังคือแบบคนที่แบบตาม CGM ตั้งแต่แรกๆเดบิวต์จนถึงตอนเนี้ย โอ้โห รู้สึกว่าเพลง Kazewomatsu อะมันเหมาะครั้งแรกเนี่ยคิดว่าไม่เหมาะนะเพราะว่าไม่ได้ฟังไม่ได้แบบไม่ได้เอาเนื้อเพลงมาแปล แต่พอแบบไป ลองฟังนั่งไล่เลี่ยแบบทีละคำของญี่ปุ่นอะรู้สึกว่ามันมีคำที่ ต้องแยกย้ายกันเติบโตแล้วอะแต่ก็ เก่งมาก ก็ยินดีกับปิงด้วยที่ได้เป็น center เก่งมาก ก็เป็น MV ที่เสียน้ำตา อยู่ไม่ใช่น้อย แล้วโอ้โห ยิ่งกว่า Color Con Wing อีก แต่ก็ ทุกคนเก่งมาก ก็วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ว่าครั้งหน้าจะมี มาดู React อีกไหม มีแน่นอน แต่ขอช่วงนี้เคลียร์ทุกอย่างก่อนในชีวิต ช่วงนี้น่าจะหมดการเคลียร์แล้ว แล้วก็กลับมาทำช่องเต็มที่แล้ว เดี๋ยว มีคลิปลง แล้วก็จะมีช่วงรายการใหม่มา เพิ่มเติมด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมรอตามด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง In The Toy ด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของมาดู React กับช่องกับเอ้ยไม่ใช่ช่องช่วงใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย